นักแสดงสาวพ่วงตำแหน่งคุณแม่ลูกสองเป้ยอปานวาด หลังมีกระแสข่าวลือเลิกสามีป๊อบนิธิเหตุจากการลบภาพออกจากอินสตาแกรมและ unfollow สามี ซึ่งเป้ยอปานวาดได้เคยออกมาเปิดใจไว้ว่าไม่ได้ unfollow แต่เป็นการบล็อกเพื่อกลับมารักษาสภาพจิตใจตัวเอง ส่วนเรื่องอื่นๆที่ต้องลงรายละเอียดเธอไม่ขอตอบเพราะเป็นห่วงลูกๆ ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวที่มีปัญหา ว่าตอนนี้กำลังไปทิศทางไหน แต่ล่าสุดเป้ยปานวาดบุญยรัตน์กลิน ได้รีสตอรี่เป็นโพสต์ที่ระบุว่าเป็นคำสอนของ หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย กับข้อความที่โดนใจใครหลายคน ซึ่งโพสต์ดังกล่าวเผยว่า ผู้ชายจะไม่รักผู้หญิงที่ลำบากมาด้วยกัน เพราะความจริงคือถ้าผู้ชายจะรักใคร เขาจะไม่ยอมให้ผู้หญิงของเขาลำบาก ผู้หญิงอย่าไปยอมลำบาก เพราะมันไม่ได้พิสูจน์รักแท้หรือรักห่วยๆ รักตัวเองให้มากๆ ตั้งใจทำงานหาเงินเก่งๆ ผู้หญิงที่พึ่งพาตัวเองได้ จะไม่มีวันบาดเจ็บกับอะไรทั้งนั้น เพราะสุดท้ายแล้ว ผู้ชายมันก็เห็นแก่ตัวเอง ก็ไม่รู้ว่าเป็นประโยคที่ได้อ่านแล้วโดนใจจนอยากแชร์ต่อ หรืออยากบอกอะไรใครเป็นในเป็นไหนหรือเปล่า แต่สุดท้าย ไอ จี Story ดังกล่าว เป้ยอได้ลบออกไปแล้ว แต่หลายคนที่เห็นต่างถูกใจกับข้อความนี้ด้วยเช่นกัน และต้องบอกว่าเธอเป็นคุณแม่ที่สวยมากๆ ยิ่งตอนนี้หากใครเห็น เป้ยอปานวาด ออร่าเธอสาดมาเต็มจริงๆ ล่าสุดกับลุคแบลวะ ผมแม้ทำฮือฮาคอมเมนต์สนั่นโซเชียลเลยทีเดียว